สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเอ่อบทที่ สี่ ค่ะ ที่พูดถึงเรื่องเซลล์ชนิดพิเศษที่เรียกว่าสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิด
ครับผม
ฟังดูอาจจะเอิ่มซับซ้อนนิดหนึ่งแต่ก็น่าจะสำคัญมากๆเลย อยากชวนมาคุยกันค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเซลล์พวกนี้คืออะไรกันแน่ทำไมถึงน่าสนใจคะ
ครับ ต้องบอกว่าสเต็มเซลล์นี่เอ่อมันเหมือนเป็นเซลล์พื้นฐานสุดๆ ของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เลยนะครับ
อ่า
จุดเด่นสำคัญเลยคือ มันยังไม่ได้แบบว่าถูกกำหนดหน้าที่ตายตัว
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามีความสามารถพิเศษ สอง อย่างหลักๆ หนึ่ง คือพัฒนาตัวเองหรือที่เรียกว่า differentiate เนี่ยไปเป็นเซลล์ชนิดต่างๆ ที่มีหน้าที่เฉพาะได้เยอะมาก
ค่ะ
สอง คือมันแบ่งตัวเองได้เรื่อยๆครับ เพื่อสร้างสเต็มเซลล์ใหม่ที่เหมือนเดิมเป๊ะๆ อันนี้เรียกว่า self renew
อืม
ซึ่งความสามารถ สอง อย่างนี้สำคัญมากๆเลย ทั้งตอนที่เราเป็นตัวอ่อนกำลังสร้างอวัยวะต่างๆ
อืม
แล้วก็ตอนโตแล้วก็เหมือนเป็นทีมซ่อมบำรุง คอยดูแลร่างกายเราไปเรื่อยๆครับ
โหฟังดูแบบว่าเป็นเซลล์มหัศจรรย์อเนกประสงค์จริง ๆ นะคะ แล้วในเอกสารที่เรามีเนี่ยค่ะ เหมือนเขาจะแบ่งประเภทหลักๆ ไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระหว่างสเต็มเซลล์จากตัวอ่อนที่เรียกว่า embryonic กับสเต็มเซลล์เต็มวัยหรือ adult สองอย่างนี้มันต่างกันยังไงคะ
ครับผม หลักๆเลยคือต่างกันที่จุดกำเนิดกับความสามารถหรือศักยภาพของมันครับ คือถ้าเป็นสเต็มเซลล์จากตัวอ่อนเนี่ย อันนี้จะมาจากกลุ่มเซลล์ข้างในตัวอ่อนเลยครับ ในระยะแบบว่าแรกมากๆ
ค่ะ
ช่วงประมาณ สามถึงห้า วันหลังปฏิสนธิที่เราเรียกว่า blastocyst
blastocyst
ใช่ครับ blastocyst คือเหมือนเอ่อนักเรียนที่ยังไม่ได้เลือกคณะนะครับ สามารถพัฒนาไปเป็นเซลล์ในเนื้อเยื่อหลักๆ ของร่างกายได้เกือบทุกชนิดเลย
โอ้โห เยอะมาก
เซลล์เต็มวัยหรือ adult stem cell เนี่ย อันนี้จะต่างออกไป เราจะเจอเขาแทรกตัวอยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆ ของร่างกายที่โตเต็มที่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ประจำอยู่ในแผนกต่างๆ คอยซ่อมแซมหรือสร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เก่าที่เสียหายไป อย่างเช่นในไขกระดูก ในผิวหนัง หรือในลำไส้
ค่ะ ค่ะ
ศักยภาพเขาก็จะแบบว่าจำกัดกว่าแบบแรกหน่อย คือส่วนใหญ่จะสร้างเซลล์ได้แค่ในกลุ่มเนื้อเยื่อที่ตัวเองอาศัยอยู่ครับ
อ๋อ เข้าใจภาพชัดเลยค่ะ แบบแรกเหมือนดินน้ำมันเนาะ ปั้นเป็นอะไรได้เยอะแยะ
ครับ ประมาณนั้นเลย
ส่วนแบบหลังนี่เหมือนตัวต่อเลโก้เฉพาะชุด สร้างได้ไม่กี่อย่าง แต่ก็สำคัญในส่วนของมัน แล้วทีนี้ถ้าเป็นสเต็มเซลล์เต็มวัยที่มาจากร่างกายเราเอง ที่เขาเรียกว่า autologous เนี่ยค่ะ ปกติแล้วเราจะไปเก็บหรือหามันเจอจากตรงไหนได้บ้างคะ ในบทที่ สี่ นี้ก็มีบอกไว้
ครับ หลักๆที่ใช้กันในปัจจุบันนะครับ มีอยู่ สาม แหล่งครับ หนึ่ง คือไขกระดูก อันนี้ถือว่าคลาสสิกสุดเลย
ค่ะ
แต่ก็ต้องใช้วิธีเจาะเข้าไปเก็บโดยตรง เช่น จากกระดูกสะโพกหรือกระดูกต้นขา
อืม ฟังดูน่าจะเจ็บนะคะ
ครับ ก็อาจจะมีบ้างครับ สอง คือเนื้อเยื่อไขมัน อันนี้สะดวกขึ้นมาหน่อย คือได้มาจากการดูดไขมันหรือ liposuction
อ๋อ อันนี้คุ้นๆค่ะ
ใช่ครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยมากกว่า สาม คือเลือดครับ แต่นี้ต้องใช้กระบวนการพิเศษหน่อย เรียกว่า apheresis
apheresis
ครับ คือเขาจะเอาเลือดเราออกมา แล้วผ่านเครื่องมือพิเศษ เพื่อคัดแยกเอาเฉพาะตัวสเต็มเซลล์เก็บไว้
อ๋อค่ะ
แล้วเลือดส่วนอื่น ๆ ที่เหลือก็จะคืนกลับเข้าร่างกายเราไป คล้าย ๆ การบริจาคเลือดแต่ซับซ้อนกว่านิดหน่อยครับ
น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะแหล่งที่มาจากไขมันเนี่ยดูเข้าถึงง่ายกว่าการเจาะกระดูกเยอะเลยนะคะ
ครับ